สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ป้าหนองบานไอตื่นเต้นบักคักได้นี่ ครั้งแรกครั้งประวัติศาสตร์ครับ
โอ้นกจ๋า เสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจ รู้หรือเปล่าค่อยเหงาเพียงใดนกจ๋าเจ้าคงสุขใจ รู้บ้างไหมค่อยเหงาเศร้าสวง โอ้ นกเอ๋ย อย่ามาเย้ยเจ้ามีคู่ควง เขาจากไปอยู่ไกลลับลวง ดวงใจค่อยลงติดบ่วงเปลี่ยนคู่ควงนี้ไกลไม่ คืน ป้อนเหยื่อยอกเย้ายั่วกันโอ้ตัวฉันยิ่งตรมคมคืนขอบินเจือยแก้วเสียงหวานทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่นแต่ค่อยกลับเหงาทุกคืนอยากจะชื่นดังนกน้อยจัง โอ้ นกน้อย ฝากคำค่อยไปหาเขาบ้าง เขาจะรักหรือว่าจะชัง จงกลับมาให้ความหวัง อย่าด่วนชัง ค่อยขอ ฝากทาง ป้อนเหยื่อยอกเย้ายั่วกันโอ้ตัวฉันยิ่งตรมคมคืนขอบินเจือยแก้วเสียงหวานทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่นแต่ค่อยกลับเหงาทุกคืนอยากจะชื่นดังลูกนกน้อยจัง โอ้ นกน้อย ฝากคำค่อยไปหาเขาบ้าง เขาจะรักหรือว่าจะชัง จงกลับมาให้ความหวัง อย่าด่วนชัง ค่อยขอ ฝากความ
สวดๆค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ ดีใจ คือฮอดคือถึงพี่น้องบ้านสระกำแพงใหญ่ พี่น้องบ้านกำแพงใหญ่ พี่น้องอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งมื้อนี้ ขึ้นสองคำเดือนห้า เสียงอิสานของเฮาค่ะตามคิวการแสดงกสิได้มีโอกาสมากราบขอพรพระนาคปกพันปี ค่ะ บุญบ่ฮอดค่ะพี่น้องผู้ใดได้มาเอิ่นว่าบุญฮอดได้มากราบขอพรหลวงปู่เครื่องสุภัทโท ซึ่ง นางนกน้อยนางนกน้อยเนาะค่ะนางนกน้อยได้กราบ ฝากเป็นลูกของหลวงปู่บ่แม่นลูกเพิงลูกเทียนค่ะเป็นลูกเป็นลูกสาวท่านก็เมตตา และก็ อยู่ในส่วนของพี่น้องบ้านสระกำแพงวัดสระกำแพงใหญ่ค่ะกะหักแพงซึ่งมื้อนี้การแสดงของทีมงานเสียงอิสาน คิวเพิ่นแสดงอยู่ จังหวัดชลบุรีค่ะ แสดงอยู่ไกลค่ะพี่น้องเพราะว่าธรรมดานี่เพิ่นก็บ่ได้มีคิวแสดงมื้อนี้ แต่เป็นคิววัดสระกำแพงใหญ่เป็นการแสดงวัดสระกำแพงใหญ่ผู้ขาก็เลยว่าโอ้คุณอาจารย์เจ้าขา อาจารย์พระครูบุญเชิด มาบ่ท่านเดี๋ยวนี้เป็นมาท่านก็เสียงานทั้งสองฝ่ายสองทางไก่แห้งเจ้าค่ะไก่แห้งก็จังขอนำจิตนำใจจากคุณอาจารย์พระอาจารย์เทียนไทยเอ้ยโปรดภายเมตตาเด้อว่าสั่นค่ะจังสั่นมื้อนี้ก็จังเป็นมื้อที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับลูกๆค่ะกับพ่อวิทูลคำผุนร่วมมิตรเฮานี่หมอลำก็ต้องเอื้ออาทรกันค่ะพี่น้องต้องเบิ่งต้องแย่งกันสำคัญที่สุดคือสัญญาตลอดชีพหมอลำกับธรรมะฝากชีวิตไว้กับพระสงฆ์องค์พระเจ้าเล่าไว้แล้วว่าคุณอาจารย์เจ้าขาผู้ขาเป็นอีหยังไปกับไปในเด้อว่าสันไปทรงสการนางนกน้อยเด้ <laughs> เนาะ